จากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีด้านเวชศาสตร์ความงามทำให้เด็กสาวหลายคนที่ไม่พอใจรูปร่างหน้าตาของตัวเอง เลือกที่จะทำศัลยกรรม เป็นเรื่องปกติที่คนเราจะเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เพื่อทำให้ตัวเองดูดีขึ้น แต่หากทำจนมากเกินไป ก็สู้ไม่ทำเลยดีกว่า ตัวอย่างเช่น ตัวละครหลักของเรื่องราวที่เราจะมาเล่าในวันนี้ เธอทำศัลยกรรมจนเหมือนกับเปลี่ยนศีรษะใหม่ เธอผ่านประสบการณ์อะไรมา ถึงได้อยากทำศัลยกรรม แล้วเธอจะทำศัลยกรรมไปถึงขั้นไหน สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งที่ทำศัลยกรรมค่ะ หญิงสาวตาโตคางแหลมที่ดูคล้ายตุ๊กตาบาร์บี้คนนี้ ชื่อว่าโจทรูน่าหรือนาน่า เธอเป็นเน็ตไอดอลที่เกิดหลังปี 2000 ขณะเดียวกัน เธอก็ยังเป็นนักเรียน อาศัยอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ หากดูจากภาพถ่ายที่เธอเป็นคนโพสต์เอง ก่อนศัลยกรรม เธอมีหน้าตาที่ไม่ได้ดูดีมากนัก จากปี 2017 จนถึงปัจจุบัน เธอทำการผ่าตัดตกแต่ง และหัตถการมาแล้วหลายร้อยครั้ง อาจกล่าวได้ว่า เธออยู่ในช่วงพักฟื้นหลังผ่าตัดแทบจะทุกวัน จากผลกระทบของสถานการณ์โควิดในปี 2022 ทำให้ความถี่ในการทำศัลยกรรมของเธอลดลงไปมาก แต่ก็ยังมากกว่า 20 ครั้ง ซึ่งมีทั้งการผ่าตัดกระดูกอ่อนใบหู เสริมจมูก ศัลยกรรมตา การผ่าตัดเล็กบนใบหน้า ฉีดไขมันหน้าอก และดูดไขมันต้นขา 360 องศา นานาโพสต์บันทึกการทำศัลยกรรมของตัวเองลงในโซเชียลมีเดีย จนทำให้มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เกิน 300,000 คน แล้วเธอก็เปลี่ยนคำแนะนำตัวในโซเชียลมีเดีย เป็นคนอายุน้อยที่สุดที่ทำศัลยกรรมมากที่สุดในประเทศจีน แล้วเธอก็เปลี่ยนจากอยากทำศัลยกรรม เป็นเสพติดศัลยกรรม ตอนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ เธอก็เคยผ่าตัดและทำหัตถการมาเกิน100 ครั้งแล้ว เธอเคยผ่าขัดกระดูกเพื่อเปลี่ยนรูปหน้า โดยใช้เครื่องมือเฉพาะทาง ขัดกระดูกตรงมุมคางให้บางลง และเอากระดูกโหนกแก้มบางส่วนออกเพื่อเปลี่ยนรูปหน้า การผ่าตัดมีปัจจัยเสี่ยงสูงมาก และเคยมีหลายคนเสียชีวิตจากสาเหตุนี้ ถึงแม้การผ่าตัดจะประสบความสำเร็จ แต่เธอก็ต้องนอนโรงพยาบาลอีกครึ่งเดือน หลังจากที่เธอมีชื่อเสียง รายการแข่งขันสุนทรพจน์ที่ชื่อ Super Speaker ได้เชิญนานาไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ เธอเล่าเรื่องที่ตัวเองใช้เงิน 4 ล้านหยวน หรือประมาณ 19.73 ล้านบาท ทำศัลยกรรมอะไรไปบ้างในระยะเวลา 2 ปี สุนทรพจน์ของนานามีชื่อหัวข้อว่า ราคาของศัลยกรรม เธอเล่าว่าตัวเองทำศัลยกรรมตอนอายุ 13 ปี เฉพาะการทำตา2ชั้นก็ผ่าตัดไป 8 ครั้ง ผ่าจมูกไป 6 ครั้ง รวมทั้งหมดแล้วก็น่าจะประมาณ100 ครั้ง ผู้ชมในสตูดิโอต่างก็ตกตะลึง ใช่ว่าทุกคนจะเข้าใจถึงความรู้สึกวิตกกังวลต่อหน้าตาของตัวเองของคนคนหนึ่งได้ ในสุนทรพจน์ นานาได้กล่าวคำพูดชวนคิดไว้บ่อยครั้ง ประโยคหนึ่งที่ทำให้คนรู้สึกสนใจก็คือ คนหน้าตาดีเรียกว่าวัยรุ่น คนหน้าตาไม่ดีเรียกว่าเติบโต แล้วหญิงสาวผู้นี้ผ่านเรื่องราวอะไรมา ถึงทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองถึงเพียงนี้ นานายกตัวอย่างง่ายๆเรื่องหนึ่งคือ เวลามีเวรทำความสะอาดชั้นเรียนที่โรงเรียน เนื่องจากเธอหน้าตาไม่ดี เพื่อนผู้ชายจึงมักจะโยนงานที่สกปรกที่สุดและเหนื่อยที่สุดมาให้เธอทำ ส่วนเด็กสาวคนอื่นที่หน้าตาดีจะได้รับอภิสิทธิ์เหนือกว่า ถึงแม้รูปลักษณ์ภายนอกจะไม่สามารถตัดสินได้ว่า คนคนนั้นดีหรือไม่ดี แต่ผู้คนก็ยังเลือกที่จะชื่นชมคนที่หน้าตาดีมากกว่า โดยเฉพาะหนุ่มสาวในวัยเดียวกับนานาหญิงสาวที่หน้าตาดีมักจะได้รับการดูแลมากกว่า ทำให้นานาที่อายุเท่ากัน อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าทำไมเธอถึงได้เป็นหงส์งาม แต่ฉันได้เป็นลูกเป็ดขี้เหร่ ตั้งแต่เธอไปทำตาสองชั้น แล้วมีเพื่อนเริ่มเข้ามาหาเธอ จึงทำให้เธอรู้สึกถึงข้อดีของศัลยกรรม และค่อยๆลุ่มหลงศัลยกรรม จนถอนตัวไม่ได้ จนท้ายที่สุดก็ถึงขั้นเสพติดและอยากศัลยกรรมเปลี่ยนหน้า การศัลยกรรมรูปแบบต่างๆที่เราพอจะนึกออก นานาเคยทำมาแทบทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัดกระดูก ฉีดฟิลเลอร์ หรือเสริมริมฝีปาก แต่ทำมาถึงขั้นนี้แล้ว สวยจริงหรือเปล่า ตาของเธอกินพื้นที่ไปเกือบ1 ใน 3ของใบหน้า คางแหลมเปียบเป็นรูปตัววี ริมฝีปากนูนขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเพราะฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มหรือเปล่า การศัลยกรรมเช่นนี้ นอกจากจะใช้เงินเยอะแล้ว ยังมีผลข้างเคียงอีกไม่น้อยด้วย ตอนออกรายการ นานาอยู่ในช่วงระหว่างพักฟื้นจากการผ่าตัดเปิดหัวตา เธอไม่กล้าลืมตาเวลาที่เจอแสงจ้า ตามเงื่อนไขของโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง หากเยาวชนจะไปผ่าตัดที่โรงพยาบาล โดยเฉพาะการผ่าตัดที่ต้องวางยาสลบ โดยทั่วไปจะต้องมีผู้ปกครองไปด้วย พร้อมทั้งเซ็นชื่อยินยอมให้ผ่าตัด นานาไม่รู้จะทำยังไง มีหลายครั้งที่เธอเอาบัตรประชาชนของเพื่อนที่บรรลุนิติภาวะแล้วไปสวมรอยที่โรงพยาบาล นอกจากนี้ตามคลินิกเล็กๆที่ไม่ตรวจสอบตัวตนก็เป็นอีกหนึ่งหนทางที่ช่วยให้เธอทำศัลยกรรมได้สะดวกยิ่งขึ้น ครั้งแรกหลังจากผ่าตัดตาสองชั้นแล้ว นานาก็แอบติดต่อหาพี่สาวที่ทำงานด้านเวชศาสตร์ความงามผ่านทางอินเทอร์เน็ต แล้วนัดไปฉีดโบท็อกซ์ลดกรามที่คลินิกเล็กๆแห่งหนึ่ง คลินิกแห่งนี้ไม่ได้ถามเลยด้วยซ้ำว่าเธอบรรลุนิติภาวะหรือยัง ซึ่งช่วยลดความวุ่นวายให้เธอไปได้มาก แต่ขั้นตอนการทำงานของพวกเขาก็ไม่ได้มาตรฐาน จนทำให้ใบหน้าของนานายุบลงไป นี่เป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญของเธอ ทำให้เธอรู้ว่าไม่ควรไปศัลยกรรมกับคลินิกที่ไม่ได้มาตรฐาน แต่ทุกวันนี้เธอก็ไม่ชอบไปโรงพยาบาลรัฐ เธอบอกว่าพวกเขาทำให้ดูเป็นธรรมชาติเกินไป ไม่ได้ผลลัพธ์แบบโอเวอร์อย่างที่ฉันต้องการ ก็ในเมื่อจะศัลยกรรมแล้ว ทำไมถึงไม่ทำให้โอเวอร์หน่อยล่ะ ทุกคนจะได้ดูออก ด้วยเหตุนี้ตัวเลือกอันดับแรกของเธอจึงไปอยู่ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมที่โด่งดังในอินเทอร์เน็ต ตอนปลายเดือนธันวาคมปี 2020 นานาไปผ่าตัดเปลือกตาอีกครั้ง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอผ่าตัดจุดนี้ แต่ทุกครั้งหลังจากทำเสร็จ เธอก็จะรู้สึกว่าตายังไม่โตมากพอ ประกอบกับมีความเป็นไปได้ที่หัวตาจะหดกลับ เธอจึงต้องผ่าตัดอยู่ตลอด เพื่อรักษาขนาดของดวงตาให้เท่าเดิม การผ่าตัดเปลือกตาใช้เวลาพักฟื้นสั้นที่สุดเท่าที่เธอเคยทำมา ถึงแม้ในตอนนั้นตาจะแดงเล็กน้อย แต่วันรุ่งขึ้นหลังจากผ่าตัด เธอก็ใส่คอนแทคเลนส์ไปกินหม้อไฟกับเพื่อนได้แล้ว แต่เนื่องจากมีการเปิดหัวตาเพื่อทำตาสองชั้นไปหลายครั้ง จึงส่งผลให้กระจกตาของเธอค่อนข้างบาง ประกอบกับเหตุผลอื่นๆ เช่น ใส่คอนแทคเลนส์ตั้งแต่อายุยังน้อย เผลอคิดว่าน้ำยาเช็ดเครื่องสำอางเป็นน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์เป็นต้น ทำให้จู่ๆวันหนึ่ง นานาเริ่มเจ็บตาอย่างรุนแรง และความสามารถในการมองเห็นก็ลดลงอย่างรวดเร็ว เธอไปโรงพยาบาล แพทย์วินิจฉัยว่า น้ำยาเช็ดเครื่องสำอางที่เธอใช้กัดกร่อนลูกตาของเธออย่างรุนแรง ทำให้กระจกตาเป็นแผล ห้ามใส่คอนแทคเลนส์อย่างน้อย1 เดือน ในตอนนั้น นานากำลังจะไปอัดรายการที่ปักกิ่ง เธอจำเป็นต้องใส่คอนแทคเลนส์ เธอยอมอดทนต่อความระคายเคืองของตา ใส่คอนแทคเลนส์และแต่งหน้าเพื่อรักษาภาพลักษณ์ตอนออกรายการ นานาบอกว่า เธอรู้ว่าศัลยกรรมมีความเสี่ยง เธอเคยตามข่าวอุบัติเหตุจากศัลยกรรมหลายๆข่าว แล้วแพทย์ก็แนะนำเธอว่า พยายามอย่าผ่าตัดอีก แต่สำหรับนานาเธอหยุดไม่ได้จริงๆ พ่อแม่เองก็ไม่ได้สนับสนุนให้นานาทำศัลยกรรม แต่เธอก็ดื้อดึง พ่อแม่ก็ทำอะไรเธอไม่ได้ จึงต้องยอมให้เธอทำ นานาเรียนหนังสือที่โรงเรียนนานาชาติเอกชน ถึงแม้การศัลยกรรม การไปออกรายการ การไลฟ์สด จะทำให้เธอหมดแรงไปมาก แต่นาน่าบอกว่า เธอยังยืนหยัดที่จะเรียนให้จบ เพราะการไปเรียนหนังสือเป็นทางเดียวที่ทำให้เธอมีค่าครองชีพ เพื่อเอาไปทำศัลยกรรมต่อได้ แต่ที่น่ากลัวก็คือ นาน่าดูดไขมันมากเกินไป จนทำให้ผิวของเธอหย่อนมาก เธอขัดกระดูกหลายครั้ง จนไปโดนเส้นประสาท ส่งผลให้เธอไม่สามารถขยับใบหน้ามากเกินไปได้ และการเปิดหัวตากว้างเกินไปทำให้เธอหลับตาได้ไม่สนิทเวลานอน ศัลยกรรมทำให้เธอมีรอยแผลทั่วตัว และเริ่มมีภาวะความจำถดถอย หน้าที่อยู่บนเวที แสดงออกถึงความรู้สึกเสียใจอย่างท่วมท้นต่อการทำศัลยกรรม เธอถึงกับบอกว่าถ้าจะศัลยกรรมก็สู้เปลี่ยนศีรษะเลยดีกว่า แต่พอลงจากเวที เธอกลับเปลี่ยนท่าทีเป็นอีกอย่าง หลังจบรายการ นานาได้โพสต์คลิปลงในโซเชียลมีเดีย สิ่งที่เธอพูดในคลิปแตกต่างจากที่พูดไว้ในรายการมาก นานาหลีกเลี่ยงประเด็นนี้ และพูดถึงผลลัพธ์ด้านดีของศัลยกรรมที่ส่งผลต่อตนเอง เธอบอกว่าในเมื่อศัลยกรรมช่วยทำให้ตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วทำไมถึงจะไม่ไปทำล่ะ นานาพอใจกับชีวิตของตัวเองในตอนนี้มาก และดูไม่ออกถึงความรู้สึกเสียใจแบบที่เคยเห็นในรายการเลย เธอถึงขั้นประกาศเป้าหมายการทำศัลยกรรมของตัวเอง ลงในโซเชียลมีเดียว่า จะทำศัลยกรรมให้ได้เดือนละ 3-4 ครั้ง ชาวเน็ตจำนวนมาก แสดงความรู้สึกโกรธเคืองต่อคำพูดที่ขัดแย้งกันของนานา เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นานาโกหก เรื่องโกหกที่ชัดเจนกว่านี้ก็คืออายุของเธอ โปรไฟล์ในโซเชียลมีเดียระบุไว้อย่างชัดเจน ว่าเธอเกิดเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ปี 2004 แต่ต่อมาเธอก็กลับคำและประกาศว่าตัวเองเกิดในปี 2006 และจนถึงตอนนี้รายละเอียดโปรไฟล์ที่ตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ได้ลบ เธอยังโพสต์ในโซเชียลมีเดียด้วยว่า ขอแค่เธอยืนหยัดในความคิดของตัวเอง ยืนหยัดที่จะทำศัลยกรรมต่อไป เธอก็จะไม่รู้สึกเสียใจในภายหลัง สุนทรพจน์ตอนออกรายการของนานามีหลายๆคำพูดที่ค่อนข้างมีเหตุผล ความวิตกกังวลต่อรูปร่างหน้าตาของตัวเอง เป็นปัญหาที่หลายๆคนกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน โดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นที่มักจะถูกบูลลี่เรื่องรูปร่างหน้าตา ผู้ใหญ่ไม่ควรคิดว่าเด็กๆยังอายุน้อยจะโหดร้ายได้ขนาดไหนกัน ก็เพราะพวกเขาอายุยังน้อย พฤติกรรมที่โหดร้ายบางอย่าง จึงยิ่งเป็นการทำร้ายมากกว่า ท่าทีเช่นนี้ของนานาทำให้หลายคนรับไม่ได้ ผู้คนต่างคิดว่าเธอดูถูกตัวเองมากเกินไป และเสพติดศัลยกรรม ถึงจะต้องเผชิญกับเสียงคัดค้านเหล่านี้ นานาก็ยังยืนหยัดในทางเลือกของตัวเอง เธอคิดว่าเธอใช้เงินของพ่อแม่ตัวเอง รูปลักษณ์และร่างกายก็เป็นของตัวเธอเอง เธออยากจะทำอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแคร์สายตาของคนอื่น เธอกล่าวว่า ฉันทำศัลยกรรม เพื่อตอบสนองความพอใจของตัวเอง ไม่ใช่ตอบสนองความพอใจของคนอื่น ใช้ชีวิตให้มีความสุขในแบบของตัวเอง ถึงจะต้องใช้เงินมากกว่านี้ มันก็เป็นเรื่องของฉัน ไม่ว่าจะล้มเหลวหรือไม่ ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณ เธออยากอาศัยศัลยกรรมตกแต่ง เพื่อทำให้ตัวเองสวยขึ้น นี่เป็นเพียงทางเลือกส่วนบุคคล ส่วนเรื่องที่นาน่าทำศัลยกรรมตั้งแต่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ คนส่วนใหญ่ก็ยังคงไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ ความคิดของคนเราเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ยังไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ อาจจะตัดสินใจแบบวู่วาม แต่เมื่อเวลาล่วงเลยไป ก็อาจจะเกิดความรู้สึกเสียใจในภายหลัง แต่การทำศัลยกรรม แทบจะไม่สามารถหันหลังกลับได้ ถึงจะเสียใจในภายหลังก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว ผู้ใหญ่ที่อยากทำศัลยกรรม ก็ยังต้องพินิจพิจารณาอยู่นาน ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเยาวชน บนโลกนี้ไม่มีใคร perfect ไปทุกอย่าง ต้องพยายามยอมรับในความไม่ perfect ของตัวเอง ถ้าอยากสวยจริงๆ ก็ยังมีอีกหลายวิธี ศัลยกรรมไม่ใช่ทางเลือกเพียงหนทางเดียว ความจริงแล้ว ทุกวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เยาวชนจะทำศัลยกรรม และมีผู้ปกครองหลายคนด้วยซ้ำที่เป็นคนพาลูกไปทำศัลยกรรมเอง เพียงเพื่ออยากให้เด็กๆ มีชีวิตที่เปลี่ยนไปจากเดิม แต่สำหรับเด็กๆ สภาวะจิตใจยังไม่เติบโตมากพอ การทำเช่นนี้อาจกลับกลายเป็นผลร้ายได้อย่างไม่ต้องสงสัย เด็กผู้หญิงทำศัลยกรรมเพื่อตอบสนอง Beauty Standard ของคนส่วนใหญ่ วิธีการนี้ก็เท่ากับเป็นการกำหนด Beauty Standard ไปโดยปริยาย ซึ่งอันที่จริงก็เป็นค่านิยมที่ไม่ควรส่งเสริม เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว วันนี้ต้องขอลากันไปก่อน มีใครที่วิตกกังวลต่อการทำศัลยกรรมของตัวเองไหมคะ แล้วคิดว่าคนสวยคือคนแบบไหน ทุกคนมีความคิดเห็นยังไง เขียนเล่าไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ